รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ขึ้นโลโก้เรททอทหาร
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพและล่ามภาษามือ ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ หรือกล่องรับสัญญาณดิจิทัลทีวี
ขึ้นโลโก้ GMM 25 ขึ้นโลโก้ กสทช กทปส ตัวหนังสือเสนอ ไม้กายสิทธิ์แม่มดสวมชุดสีแดง แม่มดลอย เด็กชายต้นน้ำรูปร่างอ้วนวิ่งตาม อวัยวะภายใน หัวใจเต้น รวมตัวการ์ตูน ตัวอักษร Let's be a doctor มาเป็นหมอกันเถอะ
ตอนลายนิ้วมือ
กองแก๊งอยู่ไหมครับ
แม่มดจิ๋วเปิดประตู
ต้นน้ำเข้ามาสิ
ในบ้านต้นน้ำและกองแกงนั่งเบื่อหน่าย
เล่นอะไรกันเดีย
นั่นสิ นั่งเฉยๆอย่างนี้เบื่อแล้วอ่ะ
นี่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 พี่จิ๋วมีดินน้ำมันมาให้ปั้นเล่น
ต้นน้ำและกองแกงตื่นเต้นกับดินน้ำมันหลากสี ทั้งสามนั่งกับพื้นปั้นดินน้ำมัน ต้นน้ำปั้นสามจอมพลัง กองแกงปั้นมนุษย์ต่างดาว แม่มดจิ๋วปั้นแม่มด
นี่คือเหล่าจอมพลังแห่งภูเขาไฟลาวาโกโก้ร้อน
นี่คือมนุษย์ดาว AB007 สามารถจดจำและประดิษฐ์ทุกสิ่งที่คิดขึ้นมาได้ย่า
พวกเราเหล่าแม่มดแสนสวยที่จะมาช่วยทำให้โลกสวยงาม
รวมพลังคนเก่ง
กอบกู้สู้เพื่อโลก เย้
พอหมอเปิดประตูเข้ามา
พ่อมาแล้ว พ่อดูนี่สิทายสิครับว่าของผมอันไหน
ตุ๊กตาดินน้ำมันที่ทั้งสามปั้นขึ้นมา
พ่อเดานะ
ตุ๊กตาจอมพลัง
นี่ฝีมือต้นน้ำ
ตุ๊กตามนุษย์ต่างดาว
นี่ฝีมือก้องแก๊ง
ตุ๊กตาแม่มด
และนี่ฝีมือพี่จิ๋ว
ถูกต้องเลยครับ พ่อรู้ได้ไงอะ
ดูจากฝีมือก็พอจะเดาได้น่ะ
ของผมต้องสวยที่สุดแน่เลยใช่ไหมฮะฮ่า
เอาที่สบายใจเลยต้นน้ำ
ต้นน้ำเชื่อไหมว่า ต่อให้ปั้นดินน้ำมันเหมือนกัน ปั้นแบบเดียวกัน พ่อก็ทายถูกว่าใครเป็นคนทำอันไหน
รู้ได้ยังไงอะครับ
ไม่เชื่อลองดู พ่อจะหันหลังนะ ทุกคนหยิบดินน้ำมันมาก้อนเท่าๆกัน แล้วก็บีบให้เป็นแผ่นแบนๆแบบแป้งพิซซ่าให้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวพ่อจะบอกว่า ใครเป็นคนทำอันไหน พร้อมไหม
พร้อม
งั้นเริ่ม
เด็กๆทั้งสามตั้งใจปั้นดินน้ำมันของตัวเอง
เสร็จแล้ว
ดินน้ำมันทั้งสามชิ้นวางเรียงอยู่
ทุกคนแบมือ ยื่นมือมาให้ดูหน่อยสิ
ทั้งสามยื่นมือออกมา
รู้แล้วว่าใครปั้นก้อนไหน อันนี้เป็นของต้นน้ำ อันกลางเนี่ยเป็นของพี่จิ๋ว ส่วนอันสุดท้ายเป็นผลงานของก้องแก๊ง
รู้ได้ยังไงอะ
มาดูใกล้ๆสิ เห็นอะไรที่ปรากฏอยู่ในดินน้ำมันไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลยฮะ
ดูดีๆ เห็นรอยอะไรปรากฏอยู่บนดินน้ำมันไหม
มือถือแว่นขยาย ส่องดินน้ำมันผ่านแว่นขยาย เห็นรอยนิ้วมือ
ฮะ นี่มันรอยอะไรเหรอฮะ
รอยนิ้วมือไงก้องแก๊ง ทุกคนที่เกิดมาจะมีรอยนิ้วมือเป็นของตัวเอง โดยที่ไม่ซ้ำกัน ลองดูที่นิ้วตัวเองสิ จะเห็นลายเส้นบางๆ และเนินปรากฏอยู่บนนิ้วมือ สิ่งเหล่านี้ประกอบขึ้นเป็นลายนิ้วมือ ลายนิ้วมือทำให้นิ้วมือสากไม่เรียบ ช่วยในการจับยึดสิ่งของได้ เราทุกคนมีลายนิ้วมือเป็นของตนเอง และจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต หลักๆแล้วเนี่ย ลายนิ้วมือจะมีรูปแบบอยู่ 3 ลายก็คือ 1. แบบเส้นโค้ง 2. แบบมัดหวาย ซึ่งลายนิ้วมือของต้นน้ำเป็นแบบนั้น 3. แบบก้นหอย ซึ่งลายนิ้วมือพี่จิ๋วเป็นลายก้นหอยทำให้พ่อแยกลายมือแต่ละคนที่ปรากฏอยู่บนดินน้ำมันได้ไม่ยาก
แล้วลายนิ้วมือก้องแก๊งล่ะครับ เป็นรูปอะไร
ของก้องแกงพิเศษมากๆเลย เป็นลายที่สวย และหาไม่ได้บนโลกใบนี้
ไหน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 ขอต้นน้ำดูหน่อยสิครับ
นิ้วของกองแก๊งลายนิ้วมือรูปหัวใจ
ลายนิ้วมือแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันทำให้ตำรวจสามารถจับผู้ร้ายได้ โดยตรวจสอบจากลายนิ้วมือที่ผู้ร้ายทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุครับ
ขึ้นโลโก้ กสทช กทปส เครดิตรายการ ควบคุมการผลิตโดยบริษัท เดอะ เน็กซ์ เพจ จำกัด ขึ้นโลโก้ GMM 25